สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็แวะมาทานบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ซึ่งอยู่ในราคา 490 บาทค่ะ อันนี้ก็บุฟเฟ่ก็จะสตาร์ทช่วง 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ นี่นะคะวันมาถึงมันก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอมตะก็มาก่อนเลย นี่ค่ะทีโบนสเต็กนะคะ นี่นะคะในราคา 490 บาทบุฟเฟ่ต์แต่ถ้าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ จานนี้ก็ตกราคา 600 บาทค่ะ วันก็จะสั่งเมนูที่วันอยากทานนะคะ เมนูเขามีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆค่ะ เมนูนี้เด็ดมากค่ะ น้ำจิ้มเขาแซ่บค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครผ่านมาแถวถนนข้าวสารนะคะ อันนี้ก็เป็น onion ring นะคะ ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ชุบแป้งทอดอะค่ะ แต่หอมอร่อยมากนะคะ ร้านนี้อร่อยทุกเมนูค่ะ วันการันตีเลยนะคะ แล้วก็จะมีแซลมอนค่ะ แซลมอนซาซิมินะคะ วันก็จะเลือกทานเมนูที่วันอยากทานนะคะ ก็สั่งมาที่เราทานหมดนะคะ ถ้าเรายังไม่อิ่มเราสามารถสั่งใหม่ได้นะคะ จะไม่สั่งมาแบบเยอะๆแล้วเหลือนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ ทุกร้านก็เนอะใจเขาใจเราค่ะ และร้านนี้นะคะจะบอกว่าเขาทำใหม่ค่ะข้างบนคือบรรยากาศดีมากและน่านั่งมากๆนะคะ นี่ค่ะวันก็ให้ได้ชมเมนูที่วันสั่งมานะคะ แต่ขอบอกนะคะ การันตีอีกรอบหนึ่ง อาหารเขาอร่อยทุกอย่างค่ะ เมนูนี้ก็เด็ดนะคะ กุ้งพันเบคอนค่ะ อร่อยมากๆค่ะ คือคุ้มมากๆนะคะ 490 บาท คืออาหารเราเลือกทานได้เลยนะคะ ทั้งเมนู เขาให้เลือกนะคะ แต่วันก็เลือกเฉพาะที่วันอยากทาน นี่ อันนี้ก็อร่อยนะคะ สเต็กปลาแซลมอน กับสปาเกตตี้เส้นดำนะคะ อันนี้แนะนำเหมือนกันค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แค่แซลมอนนะ ถ้าเราทานร้านธรรมดาก็ ราคาหลายตังค์อยู่นะคะ อันนี้ก็แนะนำค่ะ อันนี้ก็จะพูดหลายรอบมากก็คือแนะนำนะคะ ให้มาทานนะคะ ใครมีโอกาส นี่นะคะ ที่นี่เลยนะคะ คือเมนูอาหารเขาก็เราจะสั่งได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ last order นะ แล้วก็นั่งได้ถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็ถือว่า โห หลายชั่วโมงอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่มารับชมนะคะ ให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ Thanks for watching.